อีกอันหนึ่งที่หนูว่าคนจะถามบ่อยมาก
ครับ
โอเค นอนแปดชั่วโมง งั้นนอนตีสองอะนับไปแปดชั่วโมงได้ปะ
อ่า ใช่สองถึงถึงเก้าโมงสิบโมงก็ได้เออ
อ่าอย่างอย่างนี้อย่างนี้โอเคไหมทดแทนได้ไหม
ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
ทำไมอะครับ
เพราะว่ามนุษย์นะคะถูกกำหนดด้วยวงจรของพระอาทิตย์นะคะ ในสมองของเรามีเซลล์สมองกลุ่มหนึ่งเลย ที่ทำหน้าที่รับแสงอาทิตย์เมื่อเราตื่น
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างคนบางคนบอกโอ๊ยตื่นยากมากเลยตอนเช้าตื่นแล้วงัวเงีย วิธีที่ดีที่สุดอาจารย์ดีแนะนำเดินที่หน้าต่างเปิดม่านแล้วจ้องแสงอาทิตย์เลย มันจะไปกระตุ้นเซลล์สมองกลุ่มนั้นเนี่ยเพื่อให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมา แต่ว่าเราทุกคนไม่ได้เป็นเจ้าของดวงอาทิตย์คนละหนึ่งดวงที่แบบจะให้มันขึ้นตกเวลานั้นเวลานี้
เออ
มันจะดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาของเขาสมองทำงานตามดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเมื่อตอนถึงเวลาเย็นนะคะฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับมันจะหลั่งออกมาเมื่อแสงหมด เป็นฮอร์โมนเรียกว่าเมลาโทนิน และเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับแบบความอ่อนเยาว์ตลอดกาลอะไรประมาณนี้ด้วย
ครับ เออ
เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเขาหลั่งมาเรื่อยๆเนี่ยเขาจะค่อยๆหลั่งเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะง่วงเขาจะไป peak ประมาณเที่ยงคืน
ครับ
ถ้าเราหลับก่อน peak เท่ากับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการเยียวยาการฟื้นฟูการซ่อมแซมเซลล์ได้
หน้าก็จะเด็ก
หน้าก็จะเด็ก วิธีการอันหนึ่งที่ชอบมาก เช็คว่าเซลล์สมองเราแข็งแรงไหมเช็คที่ผิวหน้า
ครับ
ถ้าผิวหน้าดีผิวหน้ารู้สึกเด็กเนี่ยมันเป็นกระบวนการผลัดเซลล์ซ่อมแซมเซลล์ทั้งร่างกายมันทำพร้อมกันน่ะถ้าผิวดีก็แปลว่าสมองคุณดี
ครับ ดังนั้นคุณคุณควรที่จะต้องนอนก่อน
ถ้าเป็นหนูดีให้เลือกนะคะสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มจะเป๊ะมาก
สี่ทุ่มเพราะคุณจะได้หลับก่อนเที่ยงคืนเมื่อมัน peak และสังเกตตัวเองอย่างหนึ่งบอกว่าโอ้โหตอนนี้สมมติสี่ทุ่ม
ครับ
ง่วงมากแต่ไม่หลับติดงานติดอะไรหรือว่าแชทแชทอะไรไปเสร็จแล้วไปหลับประมาณตีหนึ่งคือหลับหลังเที่ยงคืนจะสังเกตว่าหลับยากกว่าเพราะว่าฮอร์โมนมันตก
อืม ครับ อืม
peak แล้วค่ะไอตัวที่มันช่วยสารสื่อประสาทที่ช่วยหลับมันตก peak
อ่า ใช่เพราะถ้าหลังเที่ยงคืนตีหนึ่งปุ๊บอย่างบางคนท่องหนังสือสมัยก่อนผมเด็กๆหลังเที่ยงคืนตีหนึ่งมันตื่นแล้วมันไม่รู้สึกง่วงแต่ก่อนเที่ยงคืนมันจะแบบเบลอ
อืม อืม ไม่หลับ ใช่ เบลอๆก็ให้รีบหลับไปตรงนั้นเลยแล้วก็สำหรับนักเรียนนะคะนี่ว่าสำคัญมากคนจะชอบถามว่าเฮ้ยหนูท่องหนังสือไปเลยดีไหมท่องเสร็จแล้วค่อยหลับไปตีหนึ่งตีสองอะไรก็ว่าไปหรือหลับไปเลยแล้วตื่นมาท่องตีสี่หลับไปเลยค่ะวิธีที่ถูกคือหลับไปเลยแล้วตื่นมาท่องประมาณตีสี่ตีห้าได้หมด
ๆอืม
ตื่นตีสี่ไม่ได้ทำลายสมองนะคะจริงๆเป็นเวลาตื่นนี่เป็นธรรมชาติด้วยซ้ำของร่างกาย
ครับ